นะครับวันนี้นะฮะเราจะมาแนะนำนะ ก็คือเมื่อกี้ไปเซเว่นอีเลฟเว่นไปตามหาโปเกมอนมังโคเละ เจอแต่แบบเก่าๆครับแบบใหม่ๆไม่เห็นเลยไม่รู้โดนคว้าไปหมดหรือยัง ก็ไปดูตามที่น้องขุนพลนะช่องพลเพเพลิงเขารีวิวไว้นะ ก็ไปดูไอ้คนอร์คัพโจ๊กเขาว่าแถมตัวต่อโปเกมอนนะฮะขนาด35กรัมนะ ก็มีตั้ง 20-30 กล่องแต่ว่าไอ้แบบที่แถมเนี่ยเหลืออยู่กล่องเดียว นะครับ ก็เลยกล่องเดียวก็เอามาก่อนแล้วกัน นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะฮะคนอร์โจ๊ก35 กรัมนะอันเนี้ย18 บาทนะครับแต่ว่าเขามีโปรโมชั่นซื้อ2 30 บาท ถ้าประหยัดไปได้6 บาทนะฮะซื้อคู่นะ แต่ว่าเดี๋ยวคงไปดูสาขาอื่นนะเพราะว่าอยากได้ตัวต่อ โปเกมอน อันนี้เหมือนกับ ไม่รู้จะเหมือนกับที่เคยแค่ไอ้สมัยก่อนแคมปัสเคยออกมาหรือเปล่า เห็นในรีวิวน้องขุนพลก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ติดมาอย่างนี้นะ ตอนแรกคิดว่าคงแกะออกไปคงแกะไม่ง่ายหรอกติดกาวมันแน่นหนา คำเตือนห้ามกลืนกินนะฮะหรืออม ห้ามขว้างปาใส่หน้าตากันห้ามนำเข้าใส่เปลวไฟ นะครับเหมาะสำหรับเด็กอายุ7 ปีขึ้นไปนะฮะโปเกมอนด้านหน้าก็เป็นซาโตชิกับปิกาจูนะปิกาจู <coughs> ไปแกะดูกันว่าได้ตัวอะไรนะครับ ก็มีตัวเดียวก็คงไม่ซ้ำหรอก อันนี้เป็น มี 24 แบบให้สะสมด่วนมีจำนวนจำกัดนะครับมี ฟูชิกิดาเนะนะฮะโอ้โหตัวเล็กมากฮิโตคาเงะลิซาดอน นะประมาณนั้นมีพิชูมีเนียสมีมิวด้วยนะเห็นว่ามันลูกเล็กมากเลย นะครับแล้วก็ อันนี้เป็นวิธีการประกอบนะ เพราะว่าเล่นได้หลายแบบโอ้เห็นแล้วว่ามันตัวเฮ้ย อ๋อตกใจนึกว่าได้2ตัว ตัวเดียวครับ นะ ก็วิธีการประกอบก็แกะออกมาก่อนอันนี้เป็น เซนิกาเมะใช่ป่าวะ เออใช่เซนิกาเมะนะครับก็แกะออกมา ตัวนี้ก็ชอบอยู่น่ารักดี อ๋อมันเป็นแบบตัวต่อแผ่นเดี่ยวๆนะไม่ได้ประกอบอะไร นะฮะ ก็มี โปเกบอลนะโอ้เยอะแยะเลย นะครับ โปเกบอล ลองดู ก็มีลูกเล็กๆมาอีก3ลูก นะครับ1 2เล็กมากเลย 3 ลูกครับ นะก็แกะมาจากแผงแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะ ก็วิธีการประกอบเขาบอกว่า เขาไม่บอกอ่ะเขาให้ติดเลย <laughs> โอเค มันจะมี อ๋อ ตรงนี้เล็กๆ เห็นไหม นะครับ คือกดลงไปได้มันก็จะ นี่ ครับ ก็จะอย่างนี้นะ ก็ไอ้ลูกเล็กๆ3ลูกนี่ก็ เอามาติด ตามใจชอบมากกว่า 1 2นะครับ เป็นไงน่ารักปะล่ะ เล่นได้หลายแบบยิ่งเล่นเพื่อความสนุกเกมเป่ายิงฉุบ สะสมให้ครบ 24 แบบ นะครับ โปเกมอนเซนิกาเมะได้ตัวนี้มา ก็ประมาณนี้นะครับ ไปสะสมกันเถอะ 24 แบบ นะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ